ม้า
ก่อน
โชอัว
ทีหลัง เชิญเสด็จ
นี่ท่าน ม้า
ก่อน
โจอัว
ทีหลัง เชิญน้องท่าน
ไปลูก
โชอ้ว เรานี่รักเจ้าเหมือนน้อง แม่ยังมีความแค้นใดอยู่อีกหรือ อย่าได้ปกปิดไว้ ขอให้ออกปากมาเถิด
ป่วยการที่ข้าพเจ้าจะเอ่ยให้ท่านทราบ เพราะแต่ละแม่เอง ก็เป็นคนของผู้เล็กน้อง หากแต่ละแม่คิดจะช่วยข้าพเจ้าจริง ก็ส่งข้าพเจ้าคืนแพ้ท่าน
โชอ้วน้องเราอย่าคิดสั้น อันมือพระมหากษัตริย์นั้น ต้องคนสถานใดก็ตาม ย่อมถือเป็นมงคลทั้งสิ้น อีกประการหนึ่ง ยามที่ตัวสลบอยู่นั้น เจ้ารู้หรือไม่ว่าพระเจ้าอยู่หัวตองอูเป็นผู้อุ้มมาส่งถึงในห้องนี้
ข้าพเจ้า อยากคืนแพ้
โชอ้ว โชอ้ว เจ้ารู้ตัวไหม ว่ามังตราสนใจเจ้าเพราะรู้ว่าเจ้าเป็นธิดาของท่านประขันขุนพลแปล พระองค์ทรงรู้ว่าโชอ้วมีชาติสกุลดอก จึงปรารถนาจะชุบเลี้ยง ปรารถนาจะเป็นเจ้าของ และที่ท่านได้ทำการรุนแรงลงไปนั้น ก็ต้องการจะไถ่โทษตัว โชอ้ว แม่ยังไม่เห็นใจพระองค์อีกหรือ
ถ้าพระราชธิดาต้องการให้ข้าพเจ้าถวายตัวจริงๆแล้วก็ ข้าพเจ้าก็จะไม่ขัด ให้ข้าพเจ้าชออ้วน ลืมซะว่า ท่านพ่อพระท่าน จะต้องตายเพราะฝีมือ ของคนตองอู ข้าพเจ้าลืมแค้นนี้ไม่ได้ ลืมไม่ได้ ลืมไม่ได้
ลืมแค้นเดิมไม่ได้ โชอ้วก็คงคิดจะล้างแค้นชาวตองอู ก็เชิญเถิด แต่อยากจะเตือนว่าการคิดร้ายต่อพระเจ้าอยู่หัวตองอูนั้น โทษใหญ่หลวงนะ ไม่ใช่ว่าโทษจะลงที่โชอ้วคนเดียว หากชาวแปรทุกคนจะต้องพลอยรับเคราะห์ครั้งนี้ไปด้วย อันหนึ่ง หากโชอ้วคิดอาฆาตชาวตองอู ที่วางกลให้ท่านประขันต้องสังหารตัวเอง ก็จงสังหารบุเรงนองเถิด ด้วยคนผู้นี้เป็นต้นเหตุทำให้ท่านประขันต้องตาย โชอ้วเอ้ย เจ้านี้ยังเยาว์นัก หลงพยาบาทเสด็จ หารู้ไม่ว่าเจเด็จนั้นน่ะมีน้ำใจสะอาดต่อตัว ปรารถนาจะให้โชอ้วนนั้นมีวาสนาประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง ก็เพื่อจะกระชับไมตรีระหว่างสองนคร ที่ให้แปรต้องตกเป็นเมืองขึ้น ทำไมแม่ไม่คิดบ้างหรอ
หากพระราชธิดาคิดอยากได้โชอ้ว ได้ดีจริงข้าพเจ้าก็ไม่ขัด ขอเพียงแต่ ราชธิดา ได้โปรดอย่า อารมณ์เสียเพราะโชอ้วเลย
ลุกขึ้นเถอะ โชอ้ว ทำให้เราสุขใจ แล้วก็พลอยโล่งอกไปด้วย แม่ตกลงใจครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อฐานะของโชอ้วคนเดียวหรอก แต่ฐานะของเรา ก็จะพลอยดีเด่นขึ้นไปด้วย
ว่าไงพี่
ลาธิดา เฮ้ย พี่ท่าน เมื่อกี้นะ ตอนกุสุมาจะเข้าไปนะ กุสุมายิ้มให้ข้าพเจ้าอ่ะ นี่แสดงว่าเรื่องร้ายกำลังจะกลายเป็นดี
ใช่
ให้เหรอ
เหมือนกับที่ข้าพเจ้าแอบได้ยิน
โถว่าไงพี่ท่าน
ข้าพเจ้าฟังไม่ถนัดนักนะ แต่แว่วๆว่า ถ้ากุสุมาเห็นดี โชอ้วก็เห็นงาม
พี่ท่าน ถ้าแบบนี้ก็หมายความว่า ทางสะดวกเลยพี่
เอ้า
ไม่กลัวไม่กลัว
โฉว เรายินดีนะที่เจ้าไม่เป็นอันตราย
โชอ้วกำลังจะแต่งหน้าลบรอยเศร้า พระองค์ก็ด่วนรีบเข้ามาก่อน
งั้นเหรอ ใช่เรารีบไปหน่อยงั้น เราออกไปก่อนนะ อ๋อ กุสุมา เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว ออกไปพบเราข้างนอกหน่อยนะ พี่ท่านกล่าวถูกต้องแล้วกุสุมาคนเดียวเท่านั้นที่ช่วยข้าพเจ้าได้ ราชธิดาแปล เราขอบใจท่านนัก จงรับรางวัลเล็กน้อยจากเราไปเถอะ